สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็มีตัวรถกระบะตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์อีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำและก็นำเสนอให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้คาโก้ อีกรุ่นหนึ่งครับที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มเข้ามาที่ร้านของเราเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสัก ต้นปีได้เราจะมีตัวรถรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากและมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันห่างหายไปนานเพราะว่าเรามีการส่งมอบแล้วก็มีคุณลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะแล้วก็งานในลักษณะประเภทแบบนี้เนี่ยคือมีคนออกไปใช้งานกันเยอะมากอย่างเช่นพวกวิ่งน้ำเกลือโรงพยาบาลวิ่งสีสารเคมีอะไรประมาณนี้นะครับโดยเบื้องต้นเลยแต่จริงๆแล้วว่ามันคือหลากหลายนะครับอยู่ที่การใช้งานของพี่ๆแต่ละท่านว่าเป็นแบบไหนวันนี้เดี๋ยวอันพามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้และถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยคลิปนี้อันเอาแค่สั้นๆนะครับให้คุณลูกค้าได้ดูแล้วว่าเฮ้ยมีรถเข้ามาแล้วนะรถสวยด้วยรถปีสิบเก้าด้วยนะครับขึ้นอยู่ว่าใครมาก่อนได้ก่อนแค่นั้นเองนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า Revo สองจุดสี่ ตัว J ไฟฟ้านะครับเป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ ปี สิบเก้า เนี่ยอย่างที่อันได้บอกในรายละเอียดไปในหลายๆคลิปหรือว่าในหลายๆไลฟ์สดก็ดีนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเครื่อง สองจุดสี่ ปี สิบแปด สิบเก้า ขึ้นไปจะไม่มีตัวที่เป็นแบบกระจกปรับมือหมุนแล้วนะครับมันจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าอย่างเดียวเพราะว่าตัวรถมันค่อนข้างที่จะใกล้โฉมสุดท้ายแล้วถ้าเกิดตัว สิบแปด สิบเก้า ยังให้มาเป็นแบบตัวกระจกปรับมือหมุนอยู่ตายเลยรีโวจบแน่นอนนะครับส่วนใหญ่คนก็จะเทไปทางอีซูซุซะเป็นส่วนมากถูกต้องไหมครับเพราะว่าออปชั่นมันใกล้เคียงกันแต่ว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยอาจจะแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องตัวการที่เราอินกับแบรนด์ไหนมากกว่าแค่นั้นเองรีโวเนี่ยถ้าเกิดเรามองโดยนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวเครื่องใหม่ถูกต้องไหมครับอีซูซุยังเป็นตัวเครื่องเดิมอยู่ อันนี้คืออันให้ข้อเปรียบเทียบนะฮะแบบง่ายๆเลยอีซูซุเนี่ยเขามีความมั่นใจในเครื่องของ Blue Power หนึ่งจุดเก้า สามพัน แต่เขาจะเพิ่มในเรื่องของตัวอัตราทดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือถ้าเกิดเป็น สามพัน ตัวพลิกโลกก็จะมีเป็นตัวหกเกียร์ถูกต้องไหมครับพวกนี้ก็จะมีเป็นตัวหกเกียร์แต่ถ้าเกิดเป็น สองจุดแปด ของตัวโฉมใหม่รุ่นนี้ก็ยังเป็นห้าเกียร์เหมือนเดิมมันจะเป็นแบบนี้เลยครับบางทีอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะนิดนึงบางทีอาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยนึงหรือว่าบางทีอาจจะ รถตรงนี้แล้วมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นประมาณนี้เลยในเรื่องของต้นทุนการผลิตของแต่ละแบรนด์เขาอีกทีหนึ่งอันนี้หลังบ้านเขาเราไม่แน่ใจไม่ต้องไปยุ่งนะครับเราเอาตัวรถที่จอดอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้นี้นะครับเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็จะเป็นตัวหน้าโมเดลแรกๆเลยนะครับสีดำด้านทั้งหมดถ้าเกิดคาโก้เนี่ยตู้ขาวหัวเก๋งขาวนะครับเราก็ทำตัวกระจังหน้าหรือว่าตัวกันชนหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งหรือว่าตัวกระจกมองข้างด้วยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าที่ร้านเราทำให้ได้ไหมเราทำได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับไฟหน้าเดิมตัดหมอกตัวสปอตไลท์ไม่มีใส่เพิ่มเติมได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อันนี้จิ๊บจอยนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยก็ยังเป็นตัวล้อเดิมอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องไปโฟกัสมันดีกว่าเพราะเดี๋ยวไงเราถ้าเกิดมีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยน่าจะใส่ล้อแม็กเดี๋ยวตรงนี้เราก็มาคุยกันที่ร้านเพิ่มเติมอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดไม่มีล้อแม็กเราก็เปลี่ยนยางเป็นพวกแบบยางปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ให้กับคุณลูกค้าอยู่ดีนะครับอันนี้ถ้าเกิดอยากได้เป็นตัวล้อแม็กค่อยมาคุยกันเพิ่มเติมหน้าร้านดีกว่านะครับสีด้านข้างนะฮะเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับและก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบมี warranty ร้านให้รับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะฮะหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรามี warranty ให้อยู่แล้วในเรื่องของตัวการดูแลในเรื่องของตัวบริการหลังการขายเราไม่ทอดทิ้งคุณลูกค้าแน่นอนไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับตรงนี้ถ้าเกิดสนใจไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ไฟเลี้ยวแก้มข้างไม่มีอะไรเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นตัวตู้คาโก้แล้วก็รีโวเนี่ย ตัวโฉมนี้เนี่ยเราก็รู้กันดีอยู่แล้วมันเหมือนเหมือนกันค่อนข้างที่จะหมดนะครับถ้าเกิดภายในนี่ก็แอร์แบ็กสามใบ เอ บี เอส นะฮะ Connect Bluetooth ที่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แต่ว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะครับก็คือห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับคราวนี้ตัวตู้มันดีกว่านะครับจริงๆอันพาเดินผิดด้านนะฮะจริงๆต้องพาไปเดินด้านนู้นเพราะว่าตัวเพจเนี่ยมันจะเขียนว่า Carry Boy นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตู้คาโก้ของ Carry Boy เดี๋ยวไงเดี๋ยวอันให้กล้อง insert ให้ดูอีกทีดีกว่านะครับไหนๆเราก็เดินมาทางด้านนี้แล้วเดี๋ยวค่อยให้กล้อง insert ให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนสำหรับความสูงตู้เนี่ย ไม่ได้เอาตลับเมตรมาด้วยกะด้วยสายตาเปล่านะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสิบไม่สองเมตรสิบก็สองเมตรนะครับคราวนี้นะว่าถ้าเกิดภายนอกสองเมตรสิบภายในมันก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรไม่งั้นก็หนึ่งเมตรเก้าสิบหน่อยๆนะครับน่าจะประมาณนี้เลยเพราะว่ามันจะลดลงไปอีกสิบเซนนะครับส่วนกับตัวล้อหลังเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นตัวล้อกระทะผ่าให้แล้วก็ยาง เอส ซี ดี นะครับเพราะว่าในเรื่องตัวการบรรทุกเนี่ยรถพวกนี้มันอาจจะมีการบรรทุกหนักด้วยนะฮะอย่างเช่นพวกแบบวิ่งน้ำเนี่ยพวกน้ำยาสารเคมีเนี่ยเที่ยวหนึ่งเนี่ยถือว่าหนักนะฮะน้ำเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันเยอะๆมันก็หนักถูกต้องไหมครับถ้าเกิดมันเป็นถังสองถังอะไรอย่างเงี้ยจิ๊บจอยไม่ต้องใส่กระทะผ่าก็ได้กระทะพวกนี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นพวกแบบหลายถังหลายลิตรหลายกล่องหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยคือมันก็ต้องน้ำหนักเยอะอยู่แล้วแต่ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับโดยเบื้องต้นดูกันแบบคร่าวๆแบบนี้ก่อนได้เดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้างอ่านี่นี่ตรงนี้มีให้ นะฮะตัวเพจนะครับ Carry Boy นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวตู้อีกยี่ห้อหนึ่งที่คนนิยมใช้กันเยอะนะครับจริงๆเนี่ยไอตัวคาโก้เนี่ยนะฮะมันมีหลายแบบ ซี เอ็ม เค หรือว่าจะเป็นตัวแบบพวกแบรนด์อื่นเนี่ยตู้มันมีหลายแบบนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เป็นตัวของ Carry Boy อย่างเดียวมีตัวของยี่ห้ออื่นด้วยแล้วแต่ในเรื่องของตัวคุณภาพหรือว่าในการผลิตของเขาน่าจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดตรงนี้นะพวกแบบไม้องไม้อันอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวด้านหลังตู้ก็จะมีตัว ไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็นี่คือในส่วนของตัวสภาพด้านหลังตู้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานรายละเอียดให้แล้วก็ตัวบันไดด้านท้ายเนี่ยอันนี้คืออันถอดออกเองแหละ อันนี้เรียนให้ทราบตามตรงเลยนะครับเพราะว่าตัวน็อตเนี่ยมันหลุดไปฝั่งหนึ่ง เราสู้ดีแบบนี้ดีกว่าเราถอดออกเลยแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ใหม่นะครับอันนี้คืออันเป็นคนถอดออกเองแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแบบนั้นมาทำคลิปให้คุณลูกค้าดูเนี่ยคือมันยงเยงไปนะ ยังไงเราต้องเก็บให้กับคุณลูกค้าแล้วสู้แล้วว่าถอดไปเลยดีกว่าจบนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวสภาพด้านในตู้กันนิดนึงนะครับ ส่วนของด้านในตู้เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นสีขาวนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมแต่ว่าตัวพื้นเนี่ยว่าตัวพื้นเนี่ยยังสวยอยู่นะครับตัวพื้นเนี่ยถือว่ายังสวยอยู่แล้วก็ตัวเพดานซ้ายขวานะครับ ถ้าเกิดความกว้างเนี่ยหรือว่าความยาวของตัวตู้เนี่ยอันว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบนะครับสองเมตรสี่สิบถ้าเกิดจำไม่ผิดนะฮะเพราะว่าตัวตู้ความยาวเนี่ยมันไม่ค่อยห่างกันมากเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของตัว คาโก้คันนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยอีกคันหนึ่งที่เป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเดินคุยกันแล้วก็มาสรุปกันหน้ารถดีกว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีตัวรถหลายคันนะครับที่เข้ามาเติมสต็อกที่ร้านของเราเยอะอย่างเช่นพวกแบบตอนเดียวเพลาเดิมเพลาลอยหรือว่าจะเป็นตัวรถที่บรรทุกแบบแปลกๆอย่างเช่น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ Carry หนึ่งจุดหก Mini Truck อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีเข้ามาเติมที่ร้านของเราเยอะนะครับหลายรุ่นหลายแบบถ้าเกิดทรงเหมือนพวกแบบ Carry เนี่ยมันก็จะคล้ายๆประมาณนี้ในความเข้าใจของอันเองด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยน่าจะไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากมายแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Carry เนี่ยมันจะเน้นไปในทาง food truck ซะเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากวิ่งกับบริษัทก็ได้คันชนคันก็ได้วิ่งกับซับก็ได้สบายๆแล้วเป็นตัวรถปีใหม่ด้วยนะครับคราวนี้แล้วว่าถ้าเกิดไปโดนใจใครหรือว่าไปสะกิดใจใครสักคนหนึ่งหรือว่าพี่ๆท่านใดก็แล้วแต่ที่ดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต้องบอกด้วยนะครับว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดตรงจุดไหนเลยใดๆทั้งสิ้นนี่คืออันขี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยอันจอดตรงนี้เลยแล้วก็รีวิวให้ดูกันก่อนเลยว่าสภาพสดๆตอนที่รถเข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้เลยครับรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องตัวราคา สองจุดสี่ ตัว J ไฟฟ้าคันนี้นะฮะรถปี สองพันสิบเก้า คาโก้นะครับจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเครดิตน่าจะฟรีดาวน์ได้แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกทีนึงว่าต้องใช้เงินดาวน์หรือเปล่าและถ้าเกิดรายได้ไม่พอก็ต้องใช้คนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมสักคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับติดแบล็คลิสต์เนี่ยมันต้องใช้เงินดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถในการออกรถหนึ่งคันแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเราพอมีคนซื้อแทนเนี่ยเราเอาคนซื้อแทนเนี่ยมาซื้อแทนเราแล้วก็เราเป็นคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมได้เพราะว่าคนค้ำคนกู้ร่วมตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปเช็คภาระพื้นหลังของคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมนะครับแล้วก็คนติดแบล็คลิสต์ก็สามารถเป็นคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมได้นะครับรายละเอียดประมาณนี้คร่าวๆสั้นๆได้ใจความกระชับได้รถสวยกลับบ้านด้วยนะครับในส่วนตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่นั้นเดี๋ยวมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกทีหนึ่งโดยเบื้องต้นประมาณนี้เลยนะครับเราอัปเดตกันแบบคร่าวๆเพื่อมีตัวสื่อให้กับคุณลูกค้าได้ดูด้วยว่ามีรถเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ